สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอันนี้กันค่ะทุกคนค่ะดู ลุงสิมาเฮ็ดดอก artichoke เดี๋ยวหั่นให้ดูนะทุกคน นี่คือดอก artichoke นะคะ ทุกคนค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ น้ำก่อนจะต้มต้องใส่เกลือก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อให้ artichoke เขามีรสชาติเค็มปะแล่มปะแล่มมีรสชาตินะคะ สองดอกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะทำแบบอบนะคะ ทุกคน ลุงต้มอยู่ที่ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ จะอบใส่กับข้าวโพดด้วยนะทุกคน ต้มสุกแล้วเป็นแบบนี้นะคะ artichoke ของดิฉัน โรยน้ำมันมะกอกนะคะ โรยลงไปในกลีบ ให้เขาแบบไม่แห้งมากนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ โรยลงไปหน่อยนึงนะ หลังจากนั้นก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ ทุกคน โรยแบบนี้เลย ใส่พริกไทยนะคะ แล้วมันจะหอมพริกไทยมากๆ ถ้าใครชอบเผ็ดใส่พริกนะคะ ทุกคนค่ะ ลุงมากินเผ็ดปะแลมปะแลม ใส่พริกไปหน่อยนึง ปรุงได้ไม่มีผิดมีถูกนะคะ แล้วแต่จะชอบแล้วแต่จะปรุงเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เปิดเตาอบเลย นี่ ลุงจะอบเอาไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มากินได้เลย ทุกคนค่ะ แล้วเราก็ได้ดอก artichoke มาแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ นี่คือดอก artichoke นะคะ ทุกคนค่ะ ลุงเอาไปต้มแล้วก็เอามาอบนะคะ เราจะมากินกันนะคะ มาดูว่ามันจะอร่อยแค่ไหน นี่ อ่า จริงๆแล้วน่ะ เขาก็ตัดกลีบออกนะคะ ทุกคน อืม อร่อย หอมนุ่ม หอมนุ่มมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ แกะกลีบแบบนี้นะ อืม หอมเครื่องมาก กลีบมันตรงนี้มันจะมีเนื้อไปหมดเลยนะทุกคนเนี่ย อืม รูดแบบนี้ หอมมันค่ะ ทำแบบนี้ตามวิธีที่ลุงให้บอกเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตามวิธีที่ให้ดูนะ อืม อืม อร่อยมาก มันหอม นั่งแทะกินเล่นนี่คืออร่อยมากทุกคน อืม ตรงนี้มันแก่ มันเคี่ยวบ่ได้นะคะ ยำบ่ได้ จ้ะ กินตรงข้างในมัน อืม อืม แทะเล่นมันๆเพลินๆค่ะ ดอก artichoke มีประโยชน์มากนะคะ ทุกคนค่ะ ดอก artichoke เนี่ย มีประโยชน์ช่วยบำรุงตับ ช่วยกระตุ้นการทำงานของตับนะคะ และก็ช่วยย่อยอาหารด้วยค่ะ อืม ช่วยกระตุ้นการสร้าง น้ำดีในตับด้วยค่ะ ช่วยลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอลในเม็ดเลือด เส้นเลือด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีประโยชน์มากนะ ที่สำคัญช่วยลดความอ้วนด้วยค่ะ ช่วยระบบการทำงานของหัวใจค่ะทุกคนค่ะ อะไรก็ช่วยให้หลอดเลือด เอ่อ ไหลดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม มันมีน้ำ น้ำที่ลุงต้มอะค่ะ อืม อืม หอม หอมอร่อยมากค่ะ ตัว artichoke เขาจะมันๆนะทุกคนค่ะ มันๆ แล้วก็ออกหวานๆค่ะ อืม ออกหอมๆหน่อยๆค่ะ ถามว่ารสชาติเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมาก มันจะอร่อยตรงที่เราปรุงเครื่องนะคะทุกคนค่ะ เราปรุงเครื่องอร่อย อืม ลุงต้มสุกลุงบ่ได้อบโดนบ่ได้อบจนมันแห้งนะคะทุกคนค่ะ อืม อืม นี่ ข้างในเขาเริ่มบ่แข็งแล้วค่ะ เริ่มกินได้เบิดแล้วเนี่ย ถ้าใครไม่ชอบแบบอบ จะเอาไปต้มแล้วก็เอาไปจิ้มกับซอสก็ได้นะคะ แต่ลุงอบแบบนี้ลุงปรุงเครื่องมาแล้วมันแซ่บเขามีกลีบคล้ายดอกบัวเลยค่ะ อันนี้มันแซ่บมาก อืม กลีบใบข้างในอร่อย อืม ข้างในมันมันแซ่บแห้งทุกคน มีความหวานเวลากินน้ำนี่หวานเลยนะคะ อืม พอมันโดนเครื่องปรุงแล้วมันไม่ต้องจิ้มซอสแล้วค่ะ มันแซ่บแล้วค่ะ กินอิ่มแทนข้าวเลยค่ะ อืม อืม อร่อย อืม หอม ส่วนตรงนี้นะคะ บางสายพันธุ์เขาจะมีขนตรงนี้แข็งมากๆ กินไม่ได้นะคะ ทุกคนมันจะเป็นเหมือนหนามทิ่มๆเลยค่ะ แต่อันนี้มันไม่แข็งนะคะ ทุกคนค่ะ มันนุ่ม กินได้เคี้ยวเลย อืม ตรงหัวมันเนี่ยค่ะ คล้ายๆสาคูก็ว่าได้นะคะ ทุกคนค่ะ อืม อร่อย ความมัน มันมัน อืม กินเป็นอาหารว่าง อร่อยดีค่ะ อืม กินกับข้าวโพด อืม ข้าวโพดสวิตเซอร์แลนด์หวานหวาน อืม เป็นข้าวโพดที่หวานอร่อยมากๆอ่ะ อือหือ อืม ข้าวโพดแซ่บแซ่บพี่น้อง อือหือ ข้าวโพดโดนเครื่องแบบอร่อยมากหอม อืม อืม แซ่บ ข้าวโพดบ้านนี้หวานแห้ง อืม อืม คนข้าวโพดแบบหวานแห้งหวานมากๆอะเป็นข้าวโพดที่หวานมากๆอ่ะ เดี๋ยวความมะนำเขาเจ้ามันเย็นนะคะ อากาศเย็น กลีบเขาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เหมือนคล้ายๆกลีบบัวเลย ใครที่ไม่ชอบนั่งแทะ ก็ตัดคว้านใบออกไปให้หมดเลยนะคะ ใครที่ไม่ชอบมานั่งแทะเสียเวลา คว้านใบออกไปให้หมดเลย แล้วก็นั่งกินแต่หัวมันก็ได้ค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วแต่มักนะคะ มันเป็นคนมักกินมักแทะ แซะเล่นไปเรื่อยๆมันก็แซ่บจั่งซี้แหมค่ะ มันๆหวานๆ ถ้าสมมติว่าแค่ต้ม แค่ต้มแล้วเอามากินมาจิ้มกับมายองเนสมันจะคล้ายๆกับหัวปลีหรือไม่ก็หัวเผือกหัวมันอะไรประมาณนี้ค่ะ หัวสาคูกรึบๆ แต่ว่าถ้าต้มแล้วเอามา เอ่อ เอามาอบคือลุงอ่ะ มันจะหอมๆนุ่มๆ หอมเครื่องมากๆ หอมพริกไทย หอม เอ่อ น้ำมันมะกอก อร่อยนัวๆเกลือแล้วก็เครื่องปรุงรสแซ่บค่ะ แซ่บๆ นี่ อืม แซ่บมาก แล้วแต่ผู้มักนะคะ ของแซ่บแล้วแต่ผู้มักนะคะ บ่ว่าบ่บังคับกัน ใครไม่ชอบก็ขออภัย ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ movie I want to hear the sound.
Yes, let's see. อืม อันนี้เริ่มอ่อนแล้วค่ะ อืม อืม นี่ค่ะ Very อร่อย
Artichoke.
artichoke ค่ะ อันนี้ใกล้หมดแล้วทุกคน อันนี้ลุงซื้อได้แต่หัวน้อยๆ มันยังไม่เข้าหน้าสปริงดีนะคะ มันก็เลยยังไม่มีหัวใหญ่ อืม หอม ลอกกลีบแบบนี้กินได้เลยค่ะ มันมัน อร่อยมาก
Mm.
มันมัน <laughs> อร่อย
Oh, that's a nice size.
อือหือ
Mhm.
not too big อันนี้เป็นหัวเขาแล้วนะคะทุกคนค่ะ ฝรั่งเขาจะปอกเอาเปลือกข้างนอกออกใช่ไหม แล้วเขาก็จะกินหัวข้างในมันตรงนี้นะคะ ถ้าหัวใหญ่ก็มีเนื้อเยอะ ถ้าหัวน้อยก็มีเนื้อน้อย อืม อืม อันนี้ part นี้อร่อย หวาน อืม อื้อหือ รสชาติดีแซ่บมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ลุงกินจนหมดด้วยค่ะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะทุกคนค่ะ มันอร่อยดีนะคะ มันก็เป็นเหมือนอาหารว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครจะเอาไปทำสลัด ใครจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของใครนะคะทุกคนค่ะ แล้วแต่ความชอบของใครของเรานะคะ ใครไม่ชอบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้รุ้งซ่าพาแซ่บลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ